จะบอกว่าเราแสดงละครกันอยู่เหรอครับ
แสดงเหรอ ฉันไม่สนว่านายจะด่าฉันยังไง แต่ฉันไม่อยากให้คิดว่าการพิจารณาคดีเป็นเรื่องโกหก นั่นเป็นการดูถูกทุกคนที่รวบรวมความกล้าออกมานะ เราก็แค่ช่วยให้คนพวกนั้นยอมเปิดปาก ถ้าไม่ได้ความกล้าของพวกเขาก็คงจะทำอะไรไม่ได้
อ่าขอโทษที่มาสายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีรู้จักครับผมโจมินซองจากหน่วยสืบสวนภูมิภาคครับ
ฉันคุยกับหัวหน้าแล้ว แต่ปฏิกิริยาเขาแปลกมาก เขารำคาญฉัน
ตอนที่เธอบอกว่าอยากสืบเรื่องคังโยฮันเนี่ยเขาก็โกรธไปแล้ว
อืม
คุณเป็นหัวหน้าของซูฮยอนสินะครับ
เออใช่ครับภายนอกเธอดูอ่อนโยนแต่จริงๆแล้วเก่งใช้ได้แต่บางครั้งก็กระตือรือร้นเกินไป
หัวหน้าผมจ่ายเงินให้พวกคุณเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออ
เงินคงจะเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังมากสินะครับสำหรับทุกคน
ผู้พิพากษาคิม อย่าพูดเหมือนรู้ดีนะ
ผมล้ำเส้นเกินไปเหรอครับ
รู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงยอมช่วยผู้พิพากษาคัง
อะไรครับ
ตอนคดีฆ่าเชื้อภายใน ผมต้องเสียลูกสาวไป ผมสู้คดีให้บริษัทยักษ์ใหญ่มาทั้งชีวิตพอกลายเป็นเหยื่อซะเอง กลับไม่รู้จะทำยังไงดี รู้ใช่ไหมครับคดีนั้นจบยังไง คุณคงจำคำตัดสินได้
ทนายโก
อย่าเรียกผมว่าทนายเลยนะครับ ผมน่ะหลอกลูกความของผม ผมไม่ใช่ทนายอีกต่อไปแล้วนะครับ เป็นแค่อาชญากรคนหนึ่ง เพราะเรื่องทั้งหมดนี้จบลง ผมตั้งใจจะชดใช้สิ่งที่ทำลงไปนะครับ ผู้หญิงคนนี้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตอนที่เธอเมา แล้วเธอก็ได้แต่นั่งดูผู้กระทำผิดถูกปล่อยตัวออกมาครับ
ผู้พิพากษาบอกว่า ผู้ต้องหาเป็นนักศึกษาแพทย์อนาคตไกลควรลดหย่อนโทษ แล้วฉันล่ะคะ ฉันไม่มีอนาคตไกลอะไรอ่ะ ฉันควรจะทนต่อไปเหรอ
น้องสาวหัวหน้าโจมินซอง เคยทำงานอยู่ที่ห้างเซริมเนี่ย
เพราะต้องหาเลี้ยงครอบครัวเธอทำงานปีละสามร้อยหกสิบห้าวัน แม้แต่ตอนที่กำแพงเริ่มร้าวมีเสียงดังขึ้น จนตึกถล่มเธอก็ยังทำงานอยู่ คุณจำคำตัดสินของคดีนั้นได้ไหมครับ